มื้อนี้ข้อยสิมาสอนเฮ็ดยำสูตรข้อย ซึ่งหลายๆ คนขอเข้ามาเยอะมาก แม่น้องตะลอนมาสอนเฮ็ดยำ เฮ็ดจั่งใดน้ำคือโจ๋งเหลงเป็นตาแซ่บคักแท้ <laughs> มื้อนี้ก็มาลงให้ตามคำขอ วิดีโอนี้ตัดไว้บักอย่างโดนแล้วนะคะ บ่ทันได้มีเวลาลง หัวแต่มีเวลายากเนาะพี่น้อง ขอประชาสัมพันธ์รายละเอียดชี้แจงสมาชิกกลุ่มแหน่เด้อจักคราวหนึ่งพี่น้องจ๋า ฉันเชื่อว่าพวกเธอก็ตามฉันทุกช่องอะแหละ เสาร์อาทิตย์นี้ข้อยอาจจะบ่ได้ลงวิดีโอนะคะ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์สิ วันเสาร์นะคะ อาจจะบ่ได้ลงวิดีโอสอนเทคนิคการทำคลิปของข้อยนะคะ เนื่องจากว่ามันตรงไฟลต์ที่ข้อยบินกลับภูเก็ตนำ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือติดธุระนะคะ อยากจะเคลียร์ธุระให้เสร็จก่อน อาจจะได้ลงวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะลงชดเชยให้ของวันเสาร์ให้ไปลงวันอาทิตย์เหมือนกันนะทุกคนเนาะ ช่วงหลังมานี่ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ มื้อนี้ก็เลยมาลงสูตรยำให้ละกันนะคะ ตัดไว้เยอะมากๆ เลย คลิปยังไม่มีเวลาลงนะทุกคน คิดว่ากลับภูเก็ตพู้นแหละจั่งสิรันคลิป ทำงานได้ปกติ เดี๋ยวพอน้องตะลอนก็กลับแล้วนะคะ ฉันแจ้งก่อนหน้านั้นแล้วเนาะว่าถ้าผัวมาฉันก็สิยากนะคะ กลับมาบ้านแฮ่งยากคักกว่าเก่า เพราะมันเป็นช่วงที่มาพักผ่อนด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะแม่นะ บ่ว่ากันเนาะจ้า <laughs> เสียงก็สิดังก้องๆ แก้งๆ คือเก่า ลูกชายอยู่ข้างๆ นะคะ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมายำนะคะ น้องๆ หนูๆ ก็สามารถยำตามได้เลย มื้อนี้ยำสูตรนี้จะเป็นยำบักแตงนะคะ ยำใส่แตงกวาอร่อยมาก ลองกินดูนะยาย ต้องไปเฮ็ดกินเบิ่ง ทีแรกว่าสิยำตะไคร้ แต่หากขี้คร้านตะไคร้หมดค่ะพี่น้อง บ่มีตะไคร้ก็เลยยำเท่าที่มี อันดับแรกก็ต้มน้ำให้เดือดดึดๆ แบบนี้นะคะ เอาเครื่องทะเลเฮามาลวกทำความสะอาด กุ้งก็คือล้างน้ำโซดา ล้างเบกกิ้งหยังเรียบร้อยแล้ว ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอากุ้งลงไปลวกนะคะ บ่ต้องลวกโดน พอเด้งๆ พอจั่งมันสิแซ่บเข้าเนื้อเข้านา ลวกกุ้งพอเด้งๆ ขึ้นเอาออกเลยค่ะ เดี๋ยวมันสิแข็งเกินบ่แซ่บนะคะ อาหารทะเลเนี่ยคือใส่ตามใจชอบได้เลยค่ะ จากนั้นข้อยก็สิใส่ปลาหมึกเท่าที่มีเลยค่ะ สามตัวอยู่ในตู้ วิดีโออัดไว้ตั้งแต่ก่อนสิกลับบ้านมื้อหนึ่งเด้อพี่น้อง มันก็สิประมาณนี้แหละค่ะ โดนบักอย่างคัก วิดีโอข้อยมีประมาณ 1,800 วิดีโอพี่น้อง <laughs> บ่ทันได้ตัดจักอันเลยค่ะ ลวกปลาหมึกเสร็จแล้วข้อยก็สิเอาไก่นะคะ เป็นลูกชิ้นไก่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เอามาลวกเหมือนกันเท่าที่มีโละตู้เลยนะคะ เป็นเมนูยำล้างตู้นั่นเองนะคะ ใส่เห็ดที่ซื้อมาว่าสิป่นเห็ด บ่ได้ป่นจักเทื่อ ซื้อไปหน้าพี่น้อง ลวกเห็ดแล้วนะคะ เฮาก็สิเอาอย่างอื่นมาลวกต่อนะคะ ลืมอย่างหนึ่งพี่น้องจ๋า เท้าไก่หรือว่าเล็บมือนางนั่นเอง <laughs> สุภาพบักอย่างคัก เท้าไก่ว่าซั่นชูเอ้ย เนื้อสัตว์เนี่ยแล้วแต่เฮาชอบ เฮาอยากสิใส่นะคะ อยากกินอันใดเจ้าก็ใส่อันนั้นค่ะ ข้อยมีส่ำนี้ข้อยก็ใส่ส่ำนี้เนาะค่ะ จากนั้นเฮาก็สิเอาหมูสามชั้นสับก็ได้ หรือว่าสิเป็นหมูสับแบบนี้ก็ได้นะพี่น้องนะ มารวนกับน้ำจักหน่อยหนึ่ง เพื่อที่จะให้หมูเฮามันสุก ในขณะที่รวนหมูสับเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เกลือลงไปจักหน่อย นี่ก็คือหน้าตาเครื่องยำเฮานะคะ ลวกไว้เรียบร้อย เตรียมสิไปยำ เดี๋ยวไปเบิ่งกันส่วนผสมยำมีอีหยังแหน่นะคะ เอ๊ะ เดี๋ยว แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ไข่เค็มนั่นเองจ้า ยังไม่หมดแค่นี้ ผู้ละคนก็สิแซวข้อยอีกได้ ยายเจ้ากินกับผู้ใด ผู้เดียวจ้าพี่น้องจ้า ฉันกินเยอะขนาดนี้เลย ใช่จ้า กินหมดบ่ จะเหลือบ่จ้า สิใส่จักฟองหนึ่งก็พอละพี่น้อง ซื้อมาจากโลตัสค่ะ กินให้มันหมดก่อนสิกลับบ้านนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นปลาดองเกลือเหลือจากเมื่อก่อน เสียดายมันพี่น้อง แกะแล้วเหลืออยู่ตัวเดียวบ่ได้กิน เพราะมันบ่มีไข่ ข้อยก็เลยบ่อยากกิน ก็แกะกินไข่มันหมดแล้ว แซ่บๆ เด้อพี่น้อง ปลาดองเกลือจากรัสเซีย ก็สิเอามาปาดเคิ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเฮาจะพากันทุกคนไปยำนะคะ มันจะมีใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ กลัวไม่อิ่มก็เลยไปลวกวุ้นเส้นมาอีกสู สิประมาณนี้นะพี่น้อง เตรียมเครื่องเตรียมยำนะคะ อันดับแรกโขลกพริกให้หยาบๆ แบบนี้ บ่เฮ็ดละเอียดนะคะ แล้วแต่ชอบ จากนั้นข้อยก็สิตวงเด้อค่ะ ตามปริมาณเครื่องยำเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 นะคะ ผงชูรสจักหน่อยเพิ่มความนัวความแซ่บนะคะ ซิกเนเจอร์กะปิขาดไม่ได้เลย บีบน้ำมะนาวแป้นลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ทัพพีนะคะ ตวงน้ำปลาแบบนี้เป็นน้ำปลาตราปลาหมึกนะคะ สักทัพพีหนึ่ง เอาใส่ลงไป ตามด้วยน้ำมะนาวแป้นนะคะ เดี๋ยวนี้เฮาสิคนๆๆๆๆ เด้อพี่น้อง คนจนน้ำตาลเนี่ยละลายหมดเลยนะคะพี่น้อง มักแบบใดปรุงเอาเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้มาทำให้ดูสูตรสามรสนะคะ ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไป 2 ทัพพี ผู้ใดบ่กินน้ำปลาร้าก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้อง แต่หากข่อยมันขาดบ่ได้หั้นนะ มันเข้าสายเลือดข่อยแล้วนะพี่น้องนะ เทคนิคง่ายๆ ยำให้หอมเตะดังห่วยๆ นะคะ ใส่น้ำปลาตอนไหนบีบมะนาวตอนนั้น ใส่น้ำปลาร้าตอนไหนบีบมะนาวตอนนั้นค่ะ <laughs> ถ้าผู้ใดเฮ็ดแล้วกินบ่ได้แบบนี้ สูบ่ต้องมาเฮ็ดตามฉัน ฉันมาแนะแนวแนวทางให้ทำเฉยๆ นะคะ มึงมักเค็มมึงก็ใส่เค็มไป บ่แม่นว่าเฮ็ดไปแล้ว อ้าย กินบ่ได้ ซุ่มซี่ๆ นะ อีปอบยองซี้นเตะตา มึงบ่ต้องกินค่ะ <laughs> จากนั้นนะคะ รสชาติชิมถูกใจแล้วใส่ผักลงไป ผักก็จะมีใบหอมบัว ว่าบักพาก ทั้งตับทั้งปอด บักผัว มึงยังแม่มึงหมาเห่าหยังกะดอกกะเดี้ย บักพากยองตับมึงนี่ ชิมเบิ่งแล้วน้ำยำถูกใจ รสชาติถูกปาก แล้วใส่ผักลงไป ผักยำทั่วไปโดยปกติ ซิกเนเจอร์ของเรานะคะ เพิ่มเติมคือมีแตงกวานั่นเอง แครอทนะคะ ซิกเนเจอร์คือแตงกวาหั่นลงไปด้วย บ่มักก็บ่ต้องใส่ บ่ต้องมาน้ำหนีน้ำลายนำข่อยพี่น้อง <laughs> มันมีหลาย FC บางคนน่ะใส่น่ะ ฉันไม่ชอบกินอันนั้น ฉันไม่ชอบกินนี่ มึงก็บ่ต้องใส่ อีปอบยองตับ มึงก็บ่ได้เอาปากมึงมากิน ฉันทำให้ดูเฉยๆ เสร็จแล้วแม่นบ่พี่น้อง ใส่เครื่องยำลงไป ใส่อาหารทะเลลวกลงไปนะคะ ตามด้วยวุ้นเส้นแล้วก็หมูสับที่รวนไว้ <laughs> ยะ บัดนี้คนเลยจ้า คนแล้วจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ เดี๋ยววันหน้าฉันจะมาสอนยำตะไคร้ ใส่หมู ใส่กุ้ง ใส่ทะเล ใส่แม่งทุกอย่างที่อยากกินเลยนะน้อง <laughs> ข่อยก็เว้าทั่วเว้าเพ้อไปนานแล้ว บ่มักก็อย่าเด้อค่ะ กูก็มักมึงคือเก่าหั้นแหละสาวแหละ สูตรนี้บอกเลยค่ะ มีน้ำให้ซดแน่นอน บ่ต้องย้านบ่มีซดน้ำพี่น้องจ๋า ซดแม่งจนอิ่มพู้นแหละพี่น้องจ๋า อย่าสิว่าอีหยัง กำกะมังหนึ่งกินจนหมดผู้เดียว <laughs> ผู้ละคนว่าฉันน่ะเวลาเฮ็ดคลิปกินน่ะแม่นบ่ ยำกะมังหนึ่งกินบ่หมดดอกพี่น้อง เบื้องหลังก็เก็บไปทิ้ง บ่เด้อจ้ะ กูกินจนหมด นั่งซัดเพียงหม่องนั้นจนหมดเลยพี่น้อง บางคนเขาเจ้าสิกินบ่หมดเด้ อัดตัดคลิปแค่นั้นจบแค่นั้นนะคะ มากินโชว์อะไรประมาณนั้น แต่อีนี่คือกินหมดจนถาดค่ะ ถ้ามื้อใดมีเทปอัดคลิปกินนี่ ตี 3 ตี 4 เขาเจ้าก็มานั่งกินด้วยจ้า ข้าพเจ้าก็คือนั่งกินจนหมดนะยาย ไม่มีการเททิ้งนะสู กินเสร็จเฮ็ดจั่งใดคะ มันอิ่มแม่นบ่ กะละมังหนึ่งจั่งซี้ นั่งไลฟ์สดต่อจ้า นี่แหละเทคนิคฉันสาว นี่ก็สิเป็นหน้าตายำบักแตงกวาของเฮานะคะ ใส่เส้นแค่นิดเดียว บ่มักกินเส้นวุ้นเส้นปานใดพี่น้องนะ ก็สิประมาณนี้ สูตรนี้เฮ็ดขายก็ได้ หรือว่าเฮ็ดกินเองก็ได้นะคะ บอกเลยว่ามีการคายเครื่องนะคะ หรือว่าถ้าย้านมันคายเครื่องแม่นบ่ ใส่ตู้เย็น ใส่ช่องแข็งไว้ ช่องแข็งนี่ถังน้ำแข็งเด้อพี่น้อง บ่แม่นช่องฟรีซตู้เย็นเด้อ ส่ำนั้นแหละค่ะ